ครับวันนี้เราพามาชม เรือดังในจังหวัดหนองคาย ของพี่น้องชาวบ้านปะโคตำบลปะโคอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย เทพศิรินาวา นะครับลำนี้ได้ แชมป์ถ้วยพระราชทานที่สนามเทศบาลเมืองท่าบ่อปี 2555 นะครับปีนั้นใช้ฝีพายเจ้าแม่ประดู่ทอง กองทัพเรือนะครับเป็นฝีพาย เรือลำนี้เป็นของช่างปัญญา ช่างปัญญาสปป.ลาวทำสาวใหม่ ถ้าเราสังเกตจากคอเรือนะครับนี่จะเป็นคอเรือสมัยเก่าสมัยโบราณลำนี้ ดู <laughs> เบื้องจากฝ่ามือผมเลยนี่ครับนี่คืบหนึ่งคืบครึ่งประมาณคอเรือนี่ประมาณเกือบฟุตหนึ่งครับเป็นเรือสมัยโบราณครับ ลำนี้เลยนี่ คนมาขอแป้งโทษเด้อปู่เอ้ย <laughs> เทพศิรินาวาตัวเรือช่างปัญญา ความเรียวมืดบ่นะ ความเรียวความ ถ่ายเลย ความเรียวของตัวเรือลำนี้นี่ถือว่าเรียวใช้ได้เลยครับเป็นเรือของช่างปัญญาสุนภา <laughs> ขออภัยครับเป็นเรือช่างปัญญาสปป.ลาว ไม้ตะเคียนครับลำนี้เป็นเรือขุด ลงน้ำครั้งล่าสุดก็ที่นู่นแหละครับ สนามบ้านตัวเอง น่าจะประมาณปี 56-57 เทพศิรินาวาการแต่งหัวเป็นเอกลักษณ์ ลำนี้ ก็ถือว่าเป็นเรืออีกหนึ่งลำถ้าลงในประเภทขุดเสียบ ถือว่าเก่งอีกหนึ่งลำนะครับลำนี้เทพศิรินาวา ความกว้างสุดก็ประมาณไม่ถึงเมตร 20ครับลำนี้ เพราะว่าตัวเรือมีความเรียว ถ้าเป็นเรือสมัยปัจจุบันเนี่ยตรงกลางจะกว้างเพราะว่าเรือสมัยนี้เรือสมัยปัจจุบันตรงกลางจะกว้างท้องจะตื้นแต่ถ้าเป็นเรือสมัยก่อนตัวเรือจะเรียวท้องลึกสั้นไม่ยาว เรามาชมอีกหนึ่งลำครับ ลำนี้ ก็ถือว่าน่าจะทำไม่ทำครั้งเดียวลงน้ำประมาณ 1-2 น้ำ ในนามเทพนพรัตน์นาวาตัวเรือช่างเผาบ้านโป่งราชบุรี ลำนี้ทำเป็นลำที่ 3 ครับของช่างเผาปี 2555 ลำแรกก็เป็นเทพพิจิตร ลำที่ขออภัยครับลำแรกเป็นเทพมงคลทองลำที่ 2 เป็นเทพพิจิตรลำที่ 3 เทพนพรัตน์นาวา ลำนี้ครับ ความยาวของตัวเรือ ประมาณ30 เมตร ลำนี้ ถ้าดูจากรูปทรงนี่ ดูจากรูปทรงจะมีความเรียวเล็ก เรียวเล็กหัวมุดน้ำครับลำนี้ <laughs> เทพศิรินาวา ของช่างเผาแกมาทำไว้เมื่อปี 2555 แต่ถ้ามีโอกาสได้ลงน้ำอีกครั้งหนึ่งก็ในประเภทขุดเสียบก็ถือว่า จะดีเลยครับแต่ว่าความหนาเรือปี 55 มาเบิ่งความหนาเรือปี 55 ครับนี่ ดูจากนิ้วมือช่างเลยครับนี่2 นิ้ว <laughs> ใจละ 2 นิ้ว โอเคครับ ฝากกดติดตามทางช่อง TikTok ช่างเอหมอผี ผู้ติดตาม 40,000 ท่าน แล้วก็ทางช่อง YouTube 8,000 ท่าน ทางช่องเพจ Facebook 2,000 กว่าท่าน แล้วก็ Facebook ส่วนตัวครับ 16,000 ท่าน ลำต่อไปเราจะไปถ่ายลำไหนให้ชม ติดตามชม กดติดตามช่างเอไว้นะครับ